สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาเล่นเกม Roblox Map ร่วมกันปาร์ตี้กันค่ะ กับช่องแบทแมนเจ้าชายรัตติกาลกับ แล้วก็พี่มาวินช่องน้องมาวินครอบครัวตัววอค่ะ
พี่ว่ามีอันไหม
ไม่เป็นไรครับ
ไปกันเลยนะ
ไปพี่มาวินแม็กก็ไปเลย
ตอนที่แล้วหามัน
โห
อ้าวตก
โอ้
ช็อตหมื่นกว่าวิวอะโคตรฮา
กดใหญ่ออกมาแล้วก็มาทำ
ต้องมีต่อ อี พี สองไง
มากันเด็กเข้ามามาแหลกกันครับมันตลกมากเลย
ไปแล้วไปแล้ว โอ้แบทแมนตก เอ้ยออร์แกนตก
อ๋อออร์แกนสีแดงเหมือนเดิมปิดอัน อี พี แรกสีอะไร
เออ
ออร์แกน อี พี แรกสีอะไร
อี พี แรกก็สีแดงเอ้ย
เหรอ
อี พี แรกสีฟ้ามั้ง
อืม
สีแดงน่าจะพี่มาวิน
อันนี้เป็นอี พี สองนะ
เอ้า
เฮ้ย พี่มาวิน
ตกพิมพ์
อ้าว หล่นเหรอ
เออ
อ๋อ ยังไม่หล่น
เดียวเกตมากที่สุดละ น่าจะว่าเลย
โอ้ยยากมากเลย
ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ยากอยู่
ด่านนี้ด่านนี้เคยเล่นกันหรือยังอะ
โอ้ย
ทำไมมันดูเหมือนยากยาก
เคยเล่น
เฮ้ย ออร์แกนอย่าเพิ่งไป ออร์แกน ตอนนั้น ตอนนั้นผมอยู่บนหัวออร์แกนอ้าว
อืมยากนะเนี่ย เอ๊ะทำไมตอนนั้นเหมือนทำไมไปกันง่ายๆล่ะ
ตอนนั้นมันเป็นด่านเป็นเลเวลหนึ่งแล้ว
โอ้ โหนี่เล่นเลเวลยากกันหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย คุณดันผม
ยากหรือเปล่า ยากไปเปล่า
คนไปคนไปคน
อ้าว
เอาใหม่ไหม
ขอไปก่อน
เอาใหม่ไหม
มาวินไปโก
เอาด่านอื่นไหม
มันมันเปลี่ยนด่านอื่นไม่ได้มันต้องจบด่านให้เป็นด่านให้จบ
อ๋อ อ๋อ
พี่มาวินไปก่อนเลย
โอเค
นี่เสียงอะไร
โอ้แบทแมน แบทแมนหรือใครล่วงเมื่อกี้
แบทแมนล่วง
อันนี้ออร์แกนแล้วเอ้ยไม่ใช่พี่มาวินนี่ว่ะ
อันนี้พี่มาวินล่วง
ไม่ใช่ออร์แกนนี่ว่ะออร์แกนสีอะไรสี
สีแดง
อันนี้ออร์แกนล่วง
ที่มันจะมีลูกศรข้างบนน่ะ
กดกระโดด
ออร์แกนล่วงอีกแล้ว
<laughs> กระโดดไม่ไป
โอ้
เปลี่ยนไหม แลดูยาก
ก็แม่เลือกอ่ะ
เปลี่ยน
ไม่ใช่ก็แม่เห็นตอนนั้นก็ก็เล่นกันได้นี่นะ แล้วหนูผ่านกันยังไงอะครั้งที่แล้วอะ
มัน
อี
มันต้อง
ก็มัน
พีแรก
ไปทีละคนนะครับ
เป็นเลเวลหนึ่งมันง่าย
อย่า อย่าเพิ่งไป
อ๋อ
ไปทีละคน ไปทีละคน แบทแมนไปก่อน แบทแมนไปก่อน
อย่าเพิ่งไปรอให้ผ่านก่อนนะ
เอาแบทแมนไปให้ผ่านก่อนแบทแมนโอ้อ้าว
อะไรอ่ะ skip level หนึ่ง
กิฟเลเวล
ต้องเสียโลปะ
เสียโล
โอเค
แล้วก็คุณหนูไม่พอ
Robux พอแต่ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาหรอกเนาะเรื่อง
ไป
มีเป็นคนสุดท้ายเลย
เฮ้ยพี่มาวินเก่งอะไปนู่นแล้วแล้วออร์แกนอยู่ไหนอะ
หนู หนู โอ้โห มันไกลขนาดนี้เลยเหรอ
ถึงแล้ว
เฮ้ยความหวังอยู่ที่ออร์แกนแล้วนะแกน
ใจ
หนูตกแน่
อ้าว
เอ้า
แบทแมนแบทแมน
ไอ้สีเขียวใครอะ
แบทแมนไปก่อนเลย
ออร์แกนอยู่ไหน
กดกระโดดแล้วมันไม่กระโดด
หนูขอไปก่อนได้ไหม
ออร์แกนไปไปก่อนเลยออร์แกนไปก่อน
หนูขอไปก่อนเพราะหนูตกบ่อยสุดแหละ
เออถ้าออร์แกนรอดก็ทุกคนก็อาจจะรอด
โอ้ยอย่าเหยียบผมดิ
นั่นไงออร์แกนหล่นเลย
ผมเจ็บคุณพี่ไม่กดไลค์คลิปนี้
แกนค่อยๆลูกช้าๆไม่ต้องรีบ
ไม่ชอบ
อะไร ใครตดไอ้ใคร
ใครตด
ใคร ใครหล่น
ออร์แกนนั่นแหละตด
ใครตด
ถ้าอย่างนั้นนะออร์แกนนั่นแหละตด
หนูไม่ได้ตด
ผมบอกใครตกบอกใครตดออร์แกนน่ะไม่มัวแต่ขำเปลี่ยนเถอะอย่างเงี้ย
อืม
ไม่งั้นมันตายไม่ได้เหรอตายเองไม่ได้เหรอตายหมดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เหรอ
ฮะ ตายเองหมด คืออะไร
มันต้องผ่านด่านอย่างเดียวเหรอถึงเปลี่ยนได้อะ
คือมันก็ออกได้ แต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนด่านมันต้อง ต้อง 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 ต้องผ่านให้หมด
อืม
อืมอืม
แกนค่อยๆนะลูกค่อยๆ
ของคุณ
ไปช้าๆไม่ต้องรีบไปช้า
ไปแล้ว
ๆ ค่อยๆให้พี่เขาให้แบทแมนไปก่อน
ไปตามๆกันไม่งั้นหน้าจอมันจะใหญ่
อืม
แล้วมันจะยาก
อืม
เฮ้ย
แกนความหวังอยู่ที่แกนโอ้
นี่
ยคืออะไรอ่ะ
ผมตายไปสิบรอบ
โอ้
ตาหนูตายไปเก้ารอบ
ย
เอ้าอะไรอ่ะ
ฮะ ห้ามโดนไอ้นั่นหรือเปล่า เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอ้าต้องกระโดดต้องกระโดด
อืม
ต้องกระโดดแบทแมนต้องกระโดดหลบกระโดดหลบ
มันกระโดดรัวๆเลยครับ
เฮ้ย กระโดดได้เฉย
รัวๆด้วย
คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ
เอ้า
โอ๊ยอ่ะ
อ๋อต้องกระโดดหลบต้องกระโดดหลบ
มองมองแล้วมัวแต่มองทีวี
กระโดดด้วยแบทแมนกดกระโดดด้วย
โอ้ยสีฟ้าโดนพี่ว่าพี่โดน
แบทแมนอะโดนแบทแมนต้องกดกดกระโดดรัวๆ
มันต้องกดกระโดดลูกฟ้า
แบทแบทแมนเหมือนเดินเฉยๆแบทแมนกระโดดสิลูก
แบทแมนไม่กระโดดแล้วมันก็ตายอยู่เรื่อยๆ
แบทแมนเหมือนเดินเฉยๆอะ แบทแมนกระโดดขึ้นอึดๆหรือมัน
ผมกระโดด
bug เปล่า
ไม่ มันไม่บักหรอก
แบทแมนกระโดดสิลูก
แบทแมนไม่กระโดดล่ะ
แบทแมนเดินเฉยๆ
แบทแมน
หมายถึงว่าผมกระโดดตอนลูกสีเหลืองๆมาแล้วมีแต่คนมาเหยียบหัวผมแล้วมันมันกระโดดไม่ได้
อ๋
อ่ะ
ไม่
อ
ไม่กดกดกระโดดค้างเลยแบทแมนไม่ต้องกดรอสีเหลือง
กด กดค้างแล้วมันมันไม่ได้
นี่ไงได้แล้ว
เย
เออได้แล้วเอาไปเจอลูกสองอีก
้อ้าว พี่มาวิน
ไปเจอลูกสองอีกหนูกระโดดสิลูกเออ
ผมเองผมเห็น
กระโดดไว้กระโดดไว้
กระดูกเท้าผมไปโดน
หนู
กระโดดเท้าเท้าเอา
โดน
โดน
แกนโดน
โอเคไม่โดนแล้วเอาใครโดน ไม่รู้
ไอ้ที่คนที่อยู่ข้างหลังนะ
เราต้องอยู่ห่างๆกันหน่อยเป็น
อ้าว
step อะ
Step one step two
เออ เราต้องอยู่ห่างๆกันหน่อย ให้แบทแมนไปก่อนอ่ะเอาแกนต่อ
แบทแมนไปก่อน
ให้แบทแมนไปก่อนอยู่ห่างๆกันหน่อย
เตรียมเตรียมกระโดดออแกนเตรียมกระโดด
อ่ะแกนอึกเออเอออ่ะเฮ้ย
เอ้ยเอาแบทแมนโดน
เมื่อกี้เหมือนจะรอดแล้วนะ
โดนอ่ะ
อ่ะแบทแบทแมนไปก่อนแบทแมนไปก่อน
เย่แบทแมนระวัง
เอ้ยแกนระวังพี่มาวิน
ไอพี่มาวิน
พี่มาวินโดนโดนเล็บ
เอ้า
เอาแกนดูมัวแต่ดูพี่มาวินตัวเองไม่กระโดดหรอกอันที่สองอะ เอาแกนดูข้างหน้าหนูด้วยสิลูกดูข้างกระโดดผ่านแล้วดูอันที่สองด้วยดูรอเลยอันที่สองอะ
มีฟ้า ไม่ต้องกระโดดลงก่อน
แบทแมนตั้งใจเล่นแบทแมนตั้งใจเล่น
น้ำนะ โอ้ยคน
ฮะ มันค้างมากเลย มันค้างมากอะเครื่องหนูอะ
แกนดูดูแกนดูลูกสองด้วยแกนพยายามดูลูกสองด้วยข้ามลูกแรกอะ
ก็ดูอยู่แต่ว่ามัน
แกนมัวแต่สนใจคนข้างหลังอะ
มัน มันค้างแม่
ดูก็ลูกสองดูลูกสอง
ดูแล้ว มันค้างแล้วมันก็ปา
ดูลูกสองดูลูกสองเออดูลูกสาม
อุ้ย
ใครโดน
แบทแมนสีเขียวเขียวเมื่อกี้ ยากอะ
พี่วอ
แกนลูกสามระวัง
ใครโดนอีกแล้วอ่ะ
โดน ดิฉันปวดหัวมาก
แกระวังลูกสามมัวแต่อย่าไปดูของคนอื่น
อะไรแม่หนูก็ดูอยู่
อ้าว ไปมองสีแดง
ไปมองสีแดงมองคอแกนดิ
กระดูก
แบทแมนไม่กระโดด
เฮ้ยคือคือ ไอโดนเนี่ย
เกือบแต่ว่าโดนแล้ว
วันนี้จะไปถึงไอตัวยืดยืดไปนะ
ยืดยืดมันผ่านมาแล้ว
เหรอ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
พี่มาวิน
ไปคิดคิด ใครมันโดนอ๋อพี่โอเกนไม่ได้กระโดดเลย โอ้ ผมกระโดดแล้วมันไม่กระโดดตัวมันมีคน ฮะ
มันมีคนอะไรก็อยู่ห่างกันตั้งเยอะ
ลายหลุด อยู่ห่างกันสิห้ามห้ามอยู่ใกล้กันเดี๋ยวมันมันจะเหยียบหัวแล้วมันก็ไม่มีสมาธิมันทำให้เพื่อนตายอ่ะ โอ้พี่โอแกใส่คนอื่นไปหมดเลย เอ้า ลายอยู่ไหมอะ
อยู่อยู่ออร์แกนรอดแล้วนะ ออร์แกนรอดไปแล้ว
โอ้
<laughs> ออร์แกนออร์แกนเป็นคนสุดท้ายดีกว่าให้แบทแมนไปก่อนถ้าแบทแมนไม่รอดก็คือไม่รอด
ย
อ่ะให้ออร์แกนถูกคนท้ายเลย ถ้าแบทแมนไม่รอดก็ไม่รอดนะลูกหนูอยู่เฉยๆเถอะ
อยู่เฉยๆไม่ได้ก็โดนอยู่ดีอ่ะ
ก็หนูก็กระโดดอยู่ข้างหลังสุดเลยถ้างั้นน่ะให้สองคนเขาเข้าไป
อ้าว
แบทแมนกระโดดรัวๆเลยแล้วมันจะไม่โดน
ก่อน ให้ ให้แบทแมนไปให้ได้ก่อน
เดี๋ยวผมจะลองกระโดดรัวๆนะถ้าถ้ามันโดนผมผมจะ ไม่ชอบพี่ออเกนแต่เลยโดนด้วยเลย กระโดดถึงด่านสามก่อนพอถึงด่านสามแล้ว แล้วเลิกกระโดดรัวๆ เมื่อกี้ผมจะแดงไปเขียนอยู่ข้างหน้า
ไปอย่างเดียวโอ้โหย
ยากอ่ะ
ผมว่าเล่นคนเดียวเน้นดีกว่า แต่เนี้ยเหมาะกับการเล่นคนเดียว คนอื่นมันเหยียบหัว
เอ้ยรอดแล้วป่ะ
อุ้ยผ่านแล้ว
โอ้ย
เย้
แล้วยังไงต่อถ้าเข้าตัวตัว
ผมตายไปสามสิบสองรอบ
<laughs> หนูตายไปยี่สิบเอ็ดรอบ
ผมตายไปสามสิบรอบ โอ้ย ฉันสมองที่ฉัน โดนไฟเผาแล้ว
นี่คืออะไรอ๋อ
อุ้ยตก
เอ้า ใครโดนอีก
พี่มาวินพี่มาวินบอกพี่มาวินตก
แบทแมนหล่นลง หล่นลง
อืออืออือแล้วดูได้ ดิ
แบทแมนทำเพลงอะไรอ่ะ ได้ยินเป็นเพลงดิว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 
เมื่อกี้บอก
อ้าว
โอ้หน้าสมองผมเต็มไปด้วยลาว ลาวา โอ้พี่โอแกนโดนอะไรหาพี่โอแกนโดน
ไม่ได้โดน
ใครดันพี่มาลงข้างล่างอ่ะ มันมันเหมือนคนดันพี่
ไม่รู้มัน ปวดช้าเพราะอะไรไม่รู้ใครดันผมเมื่อกี้สีแดงดันผม
สีแดงพี่โอแกนนะดิ สีแดงกับพี่โอแกน
สีฟ้าดันผมสีเขียวสี
สีฟ้าพี่มาวิน
เอ้ย ใครดันแบทแมนล่ะ
สี สีฟ้าพี่มาวิน
เมื่อกี้ใครดันแบทแมน ผีดันแบทแมน
พี่ดัน
อ่ะออแกนหล่นเลย
อ้าวหล่น
โอ้โห
วันนี้ ฮะ ยังอยู่ไหมครับ
ยังอยู่
อยู่อยู่
อ๋อวันนี้พี่แบงค์มานอนบ้านผม
ว้าว เฮ้ยผ่านอย่างเนี้ย ผ่านเถอะโอ้ยังไม่ผ่านอีกเหรอ
แต่ต้องดูอุปสรรคก่อนว่ามันมีอะไรบ้างเฮ้ย
เอ้ยอย่าตกนะแบทแมน
เออใช่ดูอุปสรรคก่อนสิลูกค่อยๆลูก
เอามันตก
นั่นไง
อ๋อ
แล้วมันไม่
อ๋อไม่เป็นไรไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
อ๋อไม่เป็นไรใช่ไหมไม่ตายใช่ไหม
แล้วไปแล้วไป
ไปแล้ว
อ๋อไม่ตายไม่ตาย
นึกว่าตาย
นึกว่าต้องเริ่มกันใหม่อีก แกนค่อยๆลูกค่อยๆจะได้
โชคดีแล้วที่มันไม่ตาย
จะได้ไม่หล่นอีกลูก โอเค
แบทแมนคนเดียว มาดูกันว่าใครจะตายบ่อยสุด
อ้าวแล้วพี่อ๋อเข้าประตูไปแล้วใช่ไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แบทแมนตายบ่อยสุดอีกแล้ว
อ้าวผมกดผิดอ่ะ
ต้องกดตรงนี้ปะ
อ้าว กดตรงไหนอ่ะผมไปกดมั่วซั่วแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยอ๋อได้แล้วได้แล้ว
อุ้ยยืดอีกแล้วเก็บ
ชอบอ่ะชอบไอ้ยืดยืด
ยืดยืด
พี่มาวินเดี๋ยวชื่อขาดพี่มาวิน
อ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดิน
ชอบแบบเนี้ยชอบอันเนี้ยยืดยืดอ่ะ
น่าจะลงไปใครต้องใครก็ได้ต้องลงไปนะคนเพราะมันต้องกดให้คนเพราะว่ากระจกมันจะ
โอ้
อย่าเพิ่งครับเมื่อกี้ผมไปโดนไปโดนไอไอไออันนั้นอ่ะ มันมัน
ยังไม่ได้เก็บอันนี้พี่มาวินเก็บโอเค
อยู่อ่ะมัน
ไป อ้าว
โดนแล้วมันตาย
ยากเนาะ
พี่ขอลองลงไปข้างล่างบ้างได้ไหม
โอเคอะ
อ้าว
อย่าโดน
แกนแกนแกนเก็บได้ไหมล่ะยิบเก็บ
เอ้า
แป๊บนึง
ได้
ขอลงขอลงพี่ขอลงขอพี่ขอลง
ต้องเก็บตรงนี้ก่อน
ลงแล้ว
เอ้า
ลง
ดึงแบทแมนขึ้นมาก่อน
เนี่ยผม เอ้ย ลง
อุ้ย
มาแล้วตรงนั้นมันยังไม่ครบ
มันห้ามโดนไม้ใช่ไหมข้างล่างอ่ะ
ใช่
ระวังนะแบทแมนลงนะอ้ายโดน
เอ้ยเชือกขาด
โดนเลย
ขอลงได้ไหมขอขอลงได้ไหม
เชือกขาด พี่มาวินลงเลย
พี่มาวินพี่มาวินลองลงสิ
แบทแมนเก็บตรงนี้หน่อยโอเค
แต่พี่
อืมอืม
ไปกัน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อย่าพึ่งแบทแมนอย่าพึ่งไปสิแบท
อย่าพึ่ง
แบทแมนแบทแมนรอคนข้างล่างด้วยข้างล่างเขายืดอยู่
แมน
เขาเก็บเหรียญอยู่
เนี่ยยังไม่ได้เก็บอันนี้เลยแบทแมน
ข้างล่างข้างล่างเขาเดี๋ยวดูข้างล่างก่อนดิเอาข้างล่างให้รอดก่อนถ้าข้างล่างไม่รอดข้างบนข้างบนก็ไม่รอด
อุ้ย
ระวังนะอย่าพึ่งนะเอ้ยเอ้ยเล็บเล็บโดน ต้องให้ข้างล่างเก็บให้หมดอะ ข้างบนมันเก็บง่ายไง ข้างบนทีหลังเลย
อ้าวหล่นอีกแล
ข้าง้บนทีหลังเลยเอาข้างล่างให้ให้รอดก่อน
ว เอ้ยเอ้ยหล่นหล่นหล่น
โอ้โห
โอ้ยร้อนจังเลย
ยัง แกไป อือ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 
เอ้ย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 
อย่าตก
เอือ
ต้องให้พี่มาวินลงไปคนเดียว ไม่งั้นมันถ่วงข้างบนมันถ่วงไม่ได้มันมันมัน
โอ้แบทแมน
แบทแมนขึ้นโอเค
เบา ต้องให้ต้องให้เก็บคนเดียวพอ
เก็บเก็บ
ไม่งั้นมันถ่วงไม่ได้ลูกอ้าวทีเนี้ยหนักเลยทีเนี้ยเขาคนยืดมันก็ยืดมันถ่วงเยอะ มันหนัก
มันหนัก
เก็บคนเดียวพอ
เฮ้ยระวังคนข้างล่างแบทแมน
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
คนข้างล่างเอ้ยเอ้ย
โอ้ย
อย่าพึ่งไป
เก็บข้างบนก่อน
เอาเลย
โอเคไป
โอ้ยบ้าบอย
อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
แบทแมนอย่ากระโดดเยอะนะ
อืมให้พี่มาวินให้พี่มาวินเขาค่อยๆทยอยเก็บก่อน
พี่โมวินเก็บเลย เก็บตรงนั้นก่อนเก็บตรงนี้กดเก็บตรงนี้
เออข้างบนไม่เป็นไรข้างบนมันง่ายปล่อยเลยก่อนลูกข้างเอาข้างล่างให้พี่มาวินเขาเก็บให้หมดก่อน
เออ
เอ้า
ข้างบนมันง่าย
ที่อย่าเอาข้างบนก่อนแล้วค่อยไปลงไปข้างล่างพี่มาวินอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงเอา ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนแล้วเก็บข้างบนให้เสร็จก่อนแล้วค่อยลงไปข้างล่าง
โอเค
ยังอยู่กัน ยังอยู่ไหมครับ
อยู่อยู่อยู่
อ่ะพอพอแล้วก็ให้พี่มาวินเก็บ
กันเลย
ตามหลังไม้เลยตามหลังไม้
ค่อยๆเก็บ เออเออตามหลังไม้ตามหลังไม้ค่อยๆค่อยๆอย่าอย่าอย่าเดินอย่าเดินแม่บอกแล้วอย่าเดินเพราะว่าเดินแล้วพี่มาวินเขาไปโดนไม้
อันหนูไม่ได้เดิน
ไม่เราอยู่เฉยๆก่อน
ก็อยู่เฉยๆไง
เพราะระยะไม้มันมันกำลังตีอยู่ หนูต้องหยุดเมื่อกี้หนูต้องหยุดก่อนให้ระยะไม้มันมันมันลนมันลนไปก่อน เมื่อกี้ทำดีแล้ว
โอ้ยติดบ้าบอย
พี่มาวินมานี่ก่อนให้มันตาม
อุ้ย
อ่ะ
หลังไม้
อ่ะตามหลังไม้หนูก็ค่อยๆแบทแบทแมนแบทแมนอย่าอย่าดึงอย่าดึงแบทแมนหยุดก่อนหยุดหยุดหยุดให้ไม้มันลงไปก่อนอ่ะพี่มาวินเดิน
เดินเดิน
อ่ะอ่ะเดินเดินแบทแมนเดินอ่ะโอเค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 ้
เอ ย
แล้วยังไงต่อ
เดินไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอไม้ก่อนรอไม้ก่อนรอไม้
เอ้ยเอ้ยรอไม้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยลุ้นด้วย เฮ้ยลุ้นนะพี่ พี่มาวินอย่าโดนนะเล็บอย่าโดนนะพี่อ้ายอ้าย
โอเค แบทแมนไปเลย
อ้ายไปเลยเดินเดินไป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 เลยไปเลยไปด่วนอ้าย
เฮ้ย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 
ไปเลยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
โอ
เฮ้
้
ย เฮ้ยพี่มาวินเก่งมากแต่ข้างบนน่ะไม่ค่อยไม่ค่อยสัมผัสกันเลยมาข้างบนน่ะ
โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอ้ยเอานั้นก่อนแบทแมน
เอาข้าง เอาข้างล่างให้ได้ก่อน
เอาข้างล่างให้ได้ก่อนข้างบนมันง่ายลูกข้างบนมันเก็บตอนไหนก็ได้
เฮ้ยระวังแบทแมนอยู่นิ่งๆ
ไม่ได้มันมันยางยืดมันติดมันติดมันติดไม้
แม่มาเล่นเลย
ยางมันยาน
แม่บอกได้แม่แม่บอกได้เฉยผู้จัดการ
เอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไป
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งยางยืดให้ลงไปก่อนโอเคเอาพี่มาวินจัดการเลยลงไปเลย
พี่มาวินเก็บเลย
เก็บราบไปเลย
ระวังนะ
พี่มาวินเก่งมากโอ้ยพี่มาวิน
โอเค
เอ้ย
ระวังระวังมันหล่นมาแล้ว
ไปอยู่ฝั่งนี้ก่อนแบทแมนมาอยู่ฝั่งนี้ก่อน
มันหมดมันหล่นมาแล้วมันหล่นให้มันพับมาก่อน
โอเค
ให้มันพับมาก่อน ต้องสามัคคีกันนิดนึง
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ
แบทแมนอย่าพึ่งเอ้ยไม่ใช่พี่มาวินอย่าพึ่งนะโอเคไปเลยไปเลยไปเลย
อย่าเพิ่งนะ เอาไปเลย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 
จะมาก่อน
เอ้ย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 กลับกลับกลับมากลับมาก่อนตลก
เอ้ยไปก่อนไปก่อนไปก่อนออกออกจากกัน
โอ้โห
กลับมาก่อนไม้มาอีกแล้ว เอาไปเลยไหมไปเลยไหมมันกำลังก้มอยู่
อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอเคไปเลยไปเลยไปเลยแบทแมน
ไปเลยไหม ไปเลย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 
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
แบทแมน
ไปจังหวะนี้จังหวะนี้เลย
เอ้ยเดี๋ยวต้องกลับมาอีกอยู่เฉยๆกัน
เอ้ยแบทแมนหล่นแล้วเนี่ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยพี่เอาแกนขึ้นไปพี่เอาแกนขึ้นไปก่อนยางยืดเดี๋ยวเดี๋ยวให้เอาแกนเดี๋ยวพี่แบทแมนแบทแมนอยู่ตรงนี้ก่อนให้พี่เอาแกนขึ้นไปก่อนได้ไหม
อย่าพึ่งแบทแมนอย่าพึ่งไปแบทแมน พี่มาวินลองกระโดดได้ไหม
ยืดยืดได้ไหม
โอเคพี่มาวินลงเลย
อ่ะโอเค
โอเค
อ่ะอ่ะ
แบทแมนเดี๋ยวเชือกขาด
เอ้ยเหลืออีกอันหนึ่งกลับเอ้ยไปไปไปกลับกลับอ่ะ
เฮ้ย กลับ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 ไป
เอ้ย เอ้ย เอ้ยกลับไปกลับไปเอ้ยเอ้ย
แบท
พี่มาวินขึ้นมาเลยพี่มาวินขึ้นมาเลยขึ้นขึ้นไม้มาก่อน
เอาเอา
อ้าวแล้วสีแดงไปไหนอะ
เอาหนูเข้าแล้วอะ
อ้าว
เอา
อ้าวแล้วแกนไปไหนอะ
หนูเข้าไปแล้วอะเอา
แล้วทำไงอะแล้วยางยืดไปไหนอะ
เอาแล้วก็หายไปแล้วอะ
ยางยืดไปไหนอะ
อ้าว
อ้าว
พี่มาวินเก็บเหรียญได้ไหมข้างบนอะ
เก็บไม่ได้ขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวนะ
เอ้า
เอ้ยขึ้นได้ไหมลองลองต่อตัวรอต่อตัวต่อตัวลองต่อตัว
ขึ้นได้ไหม ตัด
ต่อตัว
แล้วมันขึ้นไม่ถึงอ่ะ
เฮ้ยแล้วยางยืดมันไม่มีแล้วอะ
อ้าว
อ้าว
เอ้า
อ้าว
หรือมันหรือมันผ่านด่านแล้วหรือเปล่าแบทแมนแบทแมนเข้าไปแบทแมนเข้าไปในประตูแบทแมนเข้าไปในประตูได้ไหม
ไม่ มันยังไม่ผ่านแม่มันยังไม่ผ่าน
อ้าวแล้วทำไมเข้ากันไปได้อะ
อ้าว
ไม่รู้
ไม่อะมันยังมีเชือกติดอยู่เลยมันยังดึงอยู่เลยอะ
เฮ้ย งง
ใช่
ลองแบทแมนลองเข้าประตูได้ไหม
ไม่ได้มันติดกระจกอยู่แม่
เอ้าแล้วทำไมแล้วแล้ว
อ้าว อ้าว
อ๋อหรือ หรือว่าพวกเราต้องดึงแบทแมนเข้าไปหรือเปล่า
มันดึงไม่ได้
เออ นั่นน่ะดิทำไงอะมันบั๊กหรือเปล่า
บักแน่เลยแม่ต้องเล่นใหม่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
แล้วแบทแมน
ฮะ
ทำไงอะ
มันหลุดอะแม่
ทำไง
ไม่รู้มันไม่ได้ผมต้องการฆ่าตัวตายอะแต่มันเดินไปไม่ได้เพราะมันติดเชือก
ก็ไอ้นี่เลยเกิดใหม่เลยเกิดใหม่เลย
จริงดิ ไม่งั้นก็ปิดคลิปเลยไหมล่ะ
ปิดคลิปเลยก็ได้
มันก็นานนะนานอยู่นะคลิปเนี้ย
งั้นหนูปิดคลิปเลยนะงั้นสำหรับวันนี้หนูขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย